ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนุกอินโนมี007นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นเกม Speedrifter อีกเช่นเคยนะครับ ใน EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาสอน WCW Boost แล้วก็ CWW Boost ในการใช้ Double Boost กันนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ก็ให้ทุกคนไปที่ Story Mode นะครับ ไปที่ Tips เพื่อให้ซีทัศน์คนสวยพูดนะครับ ว่าต้องทิปนั้นต้องทำอย่างไรนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
Boost คือการ
เอาใหม่เอาใหม่
WCW Boost คือการใช้ไนโตรระหว่างการใช้ Double Boost โดยจะใช้ได้เมื่อ Drift และมีไนโตรสำหรับแรงเร่งของ WCW Boost จะน้อยกว่า CWW Boost แต่จะคงอยู่นานกว่า CWW Boost ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้ skill กันเถอะ กดปุ่มเลี้ยวขวาและปุ่ม drift ค้างไว้เพื่อเริ่ม drift drift ให้ถึงองศาที่เหมาะสมและจัดระดับหน้ารถให้เหมาะสม กดปุ่มเลี้ยวซ้ายและกดปุ่ม drift ค้างไว้ เมื่อ mini boost ปรากฏกดเพื่อใช้ เมื่อได้รับไนโตรแล้วให้กดปุ่มไนโตร จากนั้นเลื่อนไปกด mini boost เพื่อทำ WCW Boost
หลังจากได้ฟังพี่ซีทัศน์คนสวยไปแล้วนะครับ ก็มาถึงการทำขั้นตอนของจริงนะครับ ก็ผมจะลองทำให้ดูนะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ ต่อมาก็ CWW Boost นะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังซีทัศน์คนสวยนั้นพูดกันเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ
CWW Boost คือการใช้ไนโตรก่อนที่จะใช้ Double Boost โดยจะใช้ก่อน drift และหลังจากที่ drift เพื่อเร่งความเร็วสูงสุด ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้ skill กันเถอะ กดปุ่มเลี้ยวขวาและปุ่ม drift ค้างไว้เพื่อเริ่ม drift drift ให้ถึงองศาที่เหมาะสมและจัดระดับหน้ารถให้เหมาะสม กดปุ่มเลี้ยวซ้ายและกดปุ่ม drift ค้างไว้ เมื่อ mini boost ปรากฏขึ้น ให้ปล่อยปุ่ม drift และกดใช้ไนโตร จากนั้นเลื่อนไปกดใช้ mini boost กดใช้ mini boost อีกครั้งเพื่อทำการใช้ CWW boost
ก็เดี๋ยวมาดูของจริงกันเลยนะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในการทำเทคนิค CWW Boost และ WCW Boost นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยกันด้วยนะครับ ก็คลิปต่อไปมีเทคนิคการใช้ Speed Drift เอ้ย Speed Drift <laughs> Snap Drift นะครับ Snap Drift แล้วก็บวก CWW Boost กับ WCW Boost นะครับ ที่เอามาใช้ในการ Snap Drift ครับ ขอบคุณครับ